เราจะเริ่มต้นเลี้ยงงัวสาวหรือว่าเลี้ยงงัวแม่ลูกดีเดี๋ยวคลิปนี้เรามาคุยกันครับ สวัสดีครับผมอันไร่นาฟาร์มครับเฮาสิเลือกงัวจากตัวหนึงนะครับเฮาต้องเลือกให้คุ้มนะครับบ่ซั้นว่าเฮาสิขาดทุนไปนะเพราะว่าเงินกว่าจะหาได้จำเป็นที่เฮาจะต้องเลือกให้คุ้มค่าที่สุดเพื่อที่จะได้กำไรเร็วตอบโจทย์เฮานำนะครับบ่แม่นว่าเลือกไปซุ่มสี่ซุ่มห้าเดี๋ยวสิพามาเบิ่งข้อดีข้อเสียของการที่เฮานะครับสิเลือกงัวระหว่างแม่สาวกับงัวแม่ลูกมันดีเสียต่างกันจังใดนะครับอันดับแรกนะครับผมบอกถึงงัวสาวก่อนนะครับสมมุติว่าซื้องัวสาวมานะครับผมยกตัวอย่างนะครับยกตัวอย่างสมมุติว่าซื้องัวสาวมางัวสาวมันก็จะมีหลายอายุแม่นบ่ล่ะมันอาจจะมีตั้งอายุปีเดียวนะครับหรือว่าสองปีจังซี่นะครับอาจจะใกล้ผสมแล้วนะครับถ้าเกิดว่าบังเอิญท่านไปได้งัวนะครับเพิ่งได้ปีเดียวนะครับได้ปีเดียวมาปุ๊บพอแต่งัวได้ปีเดียวมาปุ๊บนะครับกว่าเขาจะผสมพันธุ์นะครับอันนี้คือข้อเสียของงัวแม่สาวเด้อนะครับกว่าเขาจะผสมพันธุ์ก็ใช้เวลาอีกตั้งว่าปีกว่านะครับปีกว่าจะผสมพันธุ์นะครับก็เฮ็ดให้ท่านเสียเวลาตรงนี้ไปกว่าท่านจะได้คืนทุนนะครับ ผสมส่วนจะผสมอีกส่วนสิเสื่องอีกส่วนสิเสื่องส่วนสิตั้งท้องอีกปีนึงอีกนะครับส่วนสิตั้งท้องบวกไปอีกส่วนลูกสิใหญ่ส่วนลูกสิได้ขายอีกนะครับอันนี้คือข้อเสียของการซื้องัวแม่สาวนะครับแต่ข้อดีของงัวแม่สาวก็มีนะครับข้อดีของงัวแม่สาวก็คือว่านะครับ การที่นะครับการที่ท่านซื้องัวนะครับซื้องัวแม่สาวมานะครับงัวแม่สาวเขาก็สิเรียกได้เด้ว่าตัวใดตัวงามตัวบ่นะครับแต่อีกข้อดีอีกอย่างนึงก็คือว่านะครับงัวแม่สาวสิสามารถให้ลูกได้โดนนะครับได้โดนกว่าจะพุ่นล่ะกว่าจะเฒ่านะครับก็ย่างหน่อยๆก็ได้ลูกขาหกตัวนะครับ อีกข้อเสียอีกอย่างหนึ่งของงัวสาวนะครับอีกงัวสาวข้อเสียก็คือว่านะครับบางตัวนะครับมีอาจเป็นหมันนะครับอันนี้ลักษณะของงัวสาวเด้อนะครับมีโอกาสเป็นหมันได้คือกันนะครับ ดังนั้นนะครับท่านที่นะครับท่านที่คิดว่าจะเลือกงัวสาวก็พิจารณาในข้อดีข้อเสียของนั้นแล้วกันนะครับที่นี่ต่อไปก็คืองัวนะครับงัวแม่ลูกนะครับ งัวแม่ลูกเนี่ยนะครับสมมุติว่ายกตัวอย่างเช่นเอาตัวนี้นะครับเอาตัวนี้ผมซื้อเป็นงัวแม่ลูกมานะครับซื้องัวแม่ลูกมาตัวนั้นประมาณสามสิบห้านะครับตอนนั้นก็ ลูกก็ขายได้ประมาณหมื่นนึงนะครับลูกหมื่นนึงเพราะว่าแม่มันเป็นงัวไทกี้นะครับ ผมตี ตอนนั้นช่วงซื้องัวแพงมาเนาะนะครับซื้องัวแพงตัวนี้ตีใส่ยี่สิบห้าลูกมันหมื่นนึงสินะนะครับก็เลยขายลูกได้หมื่นนึงนะครับ ผ่านไปนะครับผ่านไปแล้วสามปีนะครับสามปีด้วยกันนะครับผมได้ลูกน้ำแม่นี่มาแล้ว สองลูกนะครับมาออกน้ำผมนี่สองลูกค่าทองตัวนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ซึ่งว่าแม่นี่นะครับผมขายลูกมันไปแล้วสองตัวนะครับสองตัวตัวแรกนะครับได้ หมื่นหนึ่งนะครับตัวสองได้หมื่นสี่นะครับเพราะว่ามันงวดตัวน้อยเนาะมันก็เลยได้ถือรวมไปแล้วที่ผมขายก็คือได้สองหมื่นห้านะครับสองหมื่นห้าแต่วันที่นี้สิ่งที่ผมเหลืออยู่ก็คือเนี่ยครับเหลือแม่นะครับกับเหลือลูกมันอีกตัวหนึ่งพูนครับลูกมัน แดงๆพุ่นนะครับลูกมัน กะเฮ็ดตอนนี้มูลค่าของงัวตัวนี้นะครับตัวนั้นยังที่ได้ตอนนี้ก็ต้องได้ละหมื่นหนึ่งนะครับแม่มันอย่างหน่อยก็ต้องได้อีกนะครับสามยี่สิบนะครับซึ่งยี่สิบบวกหมื่นหนึ่งก็เป็น ครับก็เป็นสามสิบซึ่งนะครับสามสิบบวกกับที่ขายไปอีก ยี่สิบห้าก็เป็นเท่าไหร่ครับห้าหมื่นห้านะครับกำไรแล้วในแม่นี่แต่เวลาไปแล้วสามปีคือกันเด้นะครับบ่แม่นว่าบ่ใส่เวลาเด้นะครับก็ใส่เวลา อยู่นำเฮาสามปีแต่เฮาก็ได้ขายสองตัวมาขอดนำผมสองตัวติดมานำผมตัวหนึ่งผมขายไปแล้วสองนะครับตั้งแต่ว่าผมก็ยังเหลือสองคือเก่าอันนี้คือข้อดีของงัวแม่ลูกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเฮาบังเอิญนะครับไปเลือกงัวที่มันมีโครงสร้างที่มันใหญ่กว่านี้ล่ะนะครับถ้างัวโครงสร้างที่มันใหญ่กว่านี้อย่างเช่นบอกซุ่ม ใส่โครงสร้างที่มันกลางๆเสียนะครับโครงสร้างสินะครับมันสิเฮ็ดให้ราคานะครับราคาลูกมันอาจสิใหญ่เร็วนะครับพอแต่ใหญ่เร็วมันก็สิขายได้ราคาหลายขึ้นนะครับเช่นตัวอย่างครับสมมติว่าเฮาได้ลูก เฮาซื้องัวแม่ เอาแม่โคมจังซี่มานะครับนี่โคมแม่นี่กับมีลูกติดมาจังซี่ตัวลูกตัวเถิกมาจังซี่นะครับ มันก็สิเฮ็ดให้เฮาได้นะครับได้ขายลูกเร็วลูกมาสิแล้วเฮาก็พร้อมสิขายอันนี้คือข้อดีข้อเสียของการซื้องัวแบบแม่ลูกกับ ข้อดีข้อเสียการซื้องัวแม่สาวนะครับที่ผมมาเว้าสู่ฟังนะครับดังนั้นให้ท่าน พิจารณาแล้วก็ตัดสินใจเอาครับ ว่าท่านมักแบบใดนะครับท่านสิเลือกงัวสาวดีหรือว่านะครับท่านสิเลือกงัวนะครับที่เป็นแม่ลูกดีนะครับถ้าคิดว่าท่านจะมาเอากำไรเร็วๆผมเชียร์นะครับเชียร์การซื้อวัวแม่ลูกดีกว่านะครับแต่ถ้าคิดว่าสิเอามาพัฒนาสิให้ได้ลูกโดนนะครับก็ ให้เลือกเป็นงัวแม่สาวแล้วกันนะครับแล้วแต่ท่านมักว่าท่านสิมักแบบใดนะครับเงินเป็นของเฮานะครับท่านมักแบบใดท่านเลือกเอานะครับ เลือกเอาแล้วแต่ท่านมักว่าท่านสิมักแบบใดก็เลือกเอาเด้อนะครับแบบใดที่มันตอบสนองโจทย์ของเฮานะครับบ่ลองบ่รู้ครับซื้อไปถ้ามันบ่ตอบโจทย์เฮาก็นะครับก็เปลี่ยนแค่นั้นนะครับการซื้องัวมันมีแค่นั้นสำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้สวัสดีครับ